รายงานผลการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งหัวช้าง ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูสกร อำเภอทุ่งหัวช้าง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การทำพวงกุญแจหมีคริสตัล เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับความรู้และเพิ่มช่องทางการสร้างอาชีพ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน กิจกรรมชมรมคนลำพูนรักการอ่าน วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมชมรมคนลำพูนรักการอ่านเรื่องภัยอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสร้างการรับรู้ให้นักศึกษาตระหนักถึงอันตรายของสารพิษในบุหรี่ไฟฟ้า ณ สกร ระดับตำบลทุ่งหัวช้าง และสกร ระดับตำบลบ้านปวง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในสกรตำบล บรรณารักษ์และครู กศน ตำบลทุ่งหัวช้าง จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภายในสกร ระดับตำบล เรื่อง การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้เพื่อผลิตปุ๋ยหมักไว้ใช้ในครัวเรือน ช่วยลดปริมาณขยะใบไม้ และประหยัดงบประมาณในการซื้อปุ๋ย ณ สกร ระดับตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรณารักษ์ ร่วมกับครูสสช จัดกิจกรรมวาดภาพระบายสีเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เพื่อให้เด็กห่างไกลจากยาเสพติด ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และเห็นความสำคัญของการต่อต้านยาเสพติด ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองผำ ตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข จังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอรทัย ท่าอาสาครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอทุ่งหัวช้าง พร้อมด้วยคณะครูและบรรณารักษ์เข้าร่วมโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข จังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนสามัคคีศรีวิชัย ตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน โดยได้ดำเนินจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ได้แก่ กิจกรรมสาธิตการทำน้ำสมุนไพร น้ำมะตูม และน้ำเก๊กฮวย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ ผ่านนวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ ที เอช ซี ดี โอ แอล อี Metaverse Classroom กิจกรรมการเพ้นท์กระเป๋าผ้า กิจกรรมการทำพวงกุญแจ ดี ไอ วาย กิจกรรมหน่วยรถบริการเคลื่อนที่รถโมบาย กิจกรรมบิงโกความรู้คำควบกล้ำ กิจกรรมการคัดแยกประเภทขยะ กิจกรรมระบายสีสมุดเล่มเล็กสระในภาษาไทย จบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ